Ignite Show Hatyai University Ignite Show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  Hatyai University Ignite Show.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับเสียงปรบมือนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังเรียนอย่างเข้าใจเพื่อวัยใสอย่างเรานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษานะคะ โดยเฉพาะใกล้จะอยู่ในช่วงของการสอบ final ซึ่งถือว่ามีสิ่งสำคัญอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลองดูว่าเอ๊ะเราจะต้องทำยังไงนะคะ หลายคนเกิดคำถามไหมคะ เรียนคาบที่แล้วทำไมคาบนี้ถึงจำเนื้อหาที่ครูสอนไม่ค่อยได้แล้ว เกิดคำถามไหมคะเวลาทุกครั้งที่อาจารย์ถามแล้วเรารู้สึกเราไม่กล้าตอบอะค่ะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ตรงนี้ไม่กล้าพูด มันตื่นเต้นเฉยเลย วันนี้จะเล่าให้ฟังว่าต้องทำยังไง ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ต้องตั้งใจเรียนก่อน คอนเซปต์มาก่อนนั่งหลังมาหลังนั่งหน้าใช้ไม่ได้แล้วนะคะสำหรับยุคนี้ค่ะ ยุคใหม่อย่างนี้ต้องมาก่อนนั่งก่อนค่ะ ดูคลาสอย่างนี้คลาสใหญ่พอไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาก่อนแล้วนั่งก่อนนะคะ มาก่อนนั่งหน้ารับรองเห็นภาพชัดแน่นอนนะคะ แต่ถ้ามาก่อนแล้วนั่งหลังจะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ แต่วิธีแก้มีค่ะ ไม่เข้าใจยกมือถามอาจารย์ได้นะคะ อาจารย์จะสามารถให้คำตอบกับพวกคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรียนเสร็จแน่นอนค่ะ ต้องมีการอ่านหนังสือก่อน อ่านหนังสือก่อนเรียน เรียนเสร็จอ่านหนังสือทบทวนอีกครั้ง ที่สำคัญต้องทำแบบฝึกหัดด้วย ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่นักศึกษาเนี่ยร่วมกันติวนะคะ โดยมีติวเตอร์นะคะเป็นแกนหลักในการนำติวให้ เพราะฉะนั้นรับรองว่าถ้าเรียนแล้วช่วยกันทุกคนก็จะมีความรู้ได้เยอะมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ยุคนี้การแข่งขันเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องมีจิตใจที่สงบด้วย ทุกครั้งเวลาอ่านหนังสือถ้าเปรียบเทียบหัวสมองเรากับแก้วน้ำแก้วน้ำว่างเปล่าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าค่อยๆใส่น้ำเติมลงไป เช่นความรู้ที่พวกเราค่อยๆอ่าน กับหัวสมองที่ว่างเปล่า แล้วเติมความรู้ลงไปลงไปลงไป ความรู้แน่นมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดหัวสมองของพวกเราล่ะคะ มีน้ำอยู่ครึ่งแก้วแล้ว แสดงว่าเรามีเรื่องเครียดค่อนข้างเยอะอยู่ในหัว เพราะฉะนั้นถ้าเติมความรู้เข้าไป น้ำเป็นไงคะล้นแก้ว สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราต้องปล่อยวางให้เยอะมากขึ้นค่ะ เพื่อที่เราจะสามารถมีความรู้ได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เห็นหนังสืออย่างนี้ไหมคะ คิดว่าจะอ่านยังไงดีคะ ครั้งเดียวรวดเลย อ่านทีเดียวหมดเลย ไม่ไหวนะคะ เครียดมาก อัลไซเมอร์อาจตามมาได้ เพราะฉะนั้นอ่านแค่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีก็พอค่ะ แต่ถ้ารู้สึกมันยังเพลินอยู่ หลั่นล้าอยู่กับการอ่าน ทดเวลาบาดเจ็บได้ค่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ อย่าเยอะเกิน เพราะอาจจะเครียดได้นะคะ และแน่นอนค่ะ ต้องให้รางวัลกับตัวเราเองด้วย อ่านหนังสืออย่างเดียวคลุกอยู่แต่ห้องอ่านหนังสืออย่างเดียวอยู่แต่ในห้องนอนอย่างเดียวเครียดมากไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องหาความบันเทิงให้กับตัวเองบ้างนะคะ จะดูละครฟังเพลงได้หมดเลยตามใจแล้วแต่ถนัดค่ะ สุดท้ายต้องมีเป้าหมายในชีวิตด้วยค่ะ ทำยังไงดีคะ สิ่งที่เราเรียนไปเพื่ออะไรคะ ไปปริญญา เพื่อพ่อแม่ เพื่อพี่น้อง มั่นใจได้เลยค่ะว่าทุกคนทำหกข้ออย่างที่ครูเบนซ์พูดไป ทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมหรือยัง เริ่มต้นพร้อมหรือยังนะคะ ตั้งใจหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นรับรองนะคะ Easy for Learning Success แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครมีข้อมูลนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม โทษค่ะ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ที่ครูเบนซ์นะคะ ขอบคุณทุกคนมากแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University Ignite Show Hatyai University.
ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ
Ignite Show.